เสียงเนี่ย
ถ้าเอาอีก
คุณก็จำไม่ได้
อันนี้ mix ยังไม่เท่าไหร่นะ
เออ
ถ้าเป็น EQ เนี่ยนะโอ้
นั่นน่ะสิ EQ เนี่ยขอบอกเลยถ้าต่ำกว่า 10,000เนี่ยอย่าไปซื้อเลย
มือใหม่นี่ล่มเลย
อย่าคิดไปซื้อเลย
มือใหม่มานี่ล่มเลยนะ
อืม
ก็จริงๆแล้วตอนแรกอ่ะเราจะทำห้าคำถามที่มีคนถามมาอยู่แล้วนะ
ใช่ ก็คือเป็ นห้าอันดับที่ หลักๆเลยที่ร้านพยายามอยากจะทำแต่ว่าเราก็หลีกเลี่ยงที่จะไม่ให้ลูกค้าประสบกับปัญหาเหล่านี้
อืม อืม
อันดับแรกเลยเรามาดูกันอันดับที่ห้า
มัน มีเสียงฮัมนะทำไมอ่ะแล้วเราแก้ได้ไหมถ้าจริงๆแล้วเออ
เสียงฮัม เหมือนทอดไข่อ่ะ
เราแก้ได้ไหม
เออเราแก้ได้ไหมก็อันดับแรกเลยลดต้นทุนก่อนเลยลดค่าใช้จ่ายก็คือเราก็ไปดูที่สายสัญญาณก่อนด้านหลังเราไปตรวจเช็คสายสัญญาณก่อน
อ๋อ อ๋อ ครับ
เพราะบางทีเนี่ย ลูกค้าเนี่ยซื้อ power จากเราไป แต่เขาบอกว่าเขาไม่อยากซื้อสายสัญญาณเพราะว่าเขามีสายสัญญาณอยู่แล้วที่บ้าน
อ๋อเออ
นี่คือปัญหาอันดับแรกก็คือเราก็จะต้องไปตรวจเช็คสายสัญญาณที่เรามีอยู่ว่ามันเกิดการขาดในหนูกัดหรือว่า
อืม อืม
มันเก่า
มันเคย
ขึ้นขี้เกลือ
มันเคยมีครั้งหนึ่งรถผมสตาร์ทไม่ติดเพราะว่าหนูอ่ะมันไปกัดสายไฟบวกอ่ะเพราะว่าสายไฟของรถอ่ะมันจะเท่านิ้วโก้นิ้วก้อยหรือนิ้วชี้นิ้วโป้งเนี่ยนะแล้วหนูมันกัดเกือบขาดไงแล้วไฟมันก็วิ่ง
อ่า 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 ใช่ ไม่เสถียรไม่เสถียรกัน
ไม่เสถียร อันนี้มันก็มีผลใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าการถ่ายทอดนำสัญญาณออกมาเนี่ยสายสัญญาณเนี่ยมันจะต้องออกมาออกเป็นเสียงออกมาถ่ายทอดออกมาเนี่ยมันต้องเต็ม100%
อ๋อ อืม อ๋อครับ
เพราะมันถ่ายทอดออกมาแล้วมันไม่เต็มเนี่ยขาดขาดหายหายดังข้างเดียวอย่างเงี้ย
อืม
โอกาสที่จะเกิดขึ้นปัญหาเนี้ย
อ๋อครับผมแล้วก็ ต่อมาก็ใช้อยู่มีเสียงตุ๊บที่ลำโพงอย่างเงี้ย
ปึ๊บเลยก็เดี๋ยวก่อนเรามาดูก่อนนี่ข้ามข้าม
ไม่ข้ามครับ
ใช่
มีเสียงตุ๊บเลยอ่ะมันเป็นเพราะอะไรอ่ะ
<laughs> ก็ การเปิดปิดเครื่องของเราไง
อ๋อมันไม่เปิดมันไม่ถูกวิธีอะนะ
หลักการง่ายๆ มันไม่ถูกวิธี
สมมุติว่าเราฟังอยู่ตั้งกี่เนี้ยแล้วเราก็ชาร์จไฟปิดไปเลยอย่างเงี้ย
ใช่ก็คือเรารู้เท่าไม่ถึงการดีกว่า
โอ้อย่างนี้ก็พังอะดิ
เรารู้เท่าไม่ถึงการเพราะว่าอาจจะคนขายไม่บอก
เออ
แต่ว่าเราจะบอกลูกค้าคือเราจะบอกกับลูกค้าขั้นตอนการใช้งานแนะนำ
อืม
บอกวิธีเขาเวลาเปิดเครื่อง
อืม
เราเปิดไล่ ก็เปิดไล่
อ๋อ แบบสมมุติว่าเรา
เราเปิดไล่ไล่จากไหนเราไล่จากเอาเราเปิดคอม
ปิด อืม
เปิดคอมก็เปิด mix เปิด pre-cross เราก็เปิดจากตัวพวกนี้ก่อนอุปกรณ์พวกนี้แล้วลงมาสู่เครื่องขยาย
อืม อืม อ๋อ
power แล้วเราค่อยมาเปิด volume ไล่ลงมาเอาจากอุปกรณ์ข้างบนก่อน mix pre-cross ใช่ไหมโน้ตบุ๊ก
ครับ อืม
เราเปิดให้เรียบร้อยเราก็มาเปิด power
แล้วจริงๆแล้วเราจำเป็นไหมที่เราจะต้องปิดเสียง power ทั้งหมดก่อนแล้วค่อยเปิดค่อยปิด
ก็ใช่
อ๋ออย่างเช่นอย่างนี้เลยใช่ไหม
ก็เล่นก็ปิด volume ไปก่อน
อ๋อ
ปิด volume แล้วเวลาเราจะปิดเราก็ต้องไล่ปิดตั้งแต่
อ่า อ๋อ
power เราขึ้นมาหาอุปกรณ์
อ่า อ่า
ที่มันส่งสัญญาณมา
ครับ
ก็แค่นั้นเองก็คือเทคนิคง่ายๆ
อ๋อ
ซึ่งคนขายก็อาจจะลืมบอกเรา
อืม
แต่ความด้วยที่เรารู้เท่าไม่ถึงการถ้าได้ชมคลิปนี้แล้วก็ลองทำตามดู
ครับ อืมฮึ
มันอาจจะช่วย save เครื่องเสียงของคุณได้
อืมที่ร้านใช้ตู้อะไรพี่ใช้ไม้อะไร
ไม้อะไรหรอก็อย่างที่บอกไปแล้ว
เนี่ยไม้อะไร
คือ ทุกรีวิวเลยเนี่ยเราจะบอกแล้วว่าไม้ที่เราใช้เนี่ยมันมีอยู่สามประเภท
อ่า
เอาประเภทแรกนี่ไม้ particle
อ่า
หรือชานอ้อย
ครับ
ที่เราก็จะเห็นกันทั่วไปอยู่แล้ว
อ่า
มันโดนน้ำไม่ได้ถ้ามันโดนน้ำได้คนเขาก็เล่นกันกลางแจ้งแล้วสิทั้งนั้นน่ะ
อ๋อเออ
ไม้ลักษณะประเภทที่สองก็คือไม้กระดาษอัดหรือเขาเรียกกัน
ไม้อบชานอ้อยเหรอ
MDF หรือกระดาษอัดก็คือที่เขาตีตู้เครื่องเสียงรถยนต์
อ๋ออยู่ในนั้นยังไงไม่โดนน้ำอยู่แล้ว
ตู้เครื่องเสียงรถยนต์เขาจะใช้ไม้ MDF
เออ
แล้วก็ไม้อันดับที่สามก็คือไม้อัด
อ่า
จะอัดดีอัดแท้อัดไม่แท้ก็คือไม้อัด
อืม
โดนน้ำได้ ไม้อัดโดนน้ำได้ก็นิยมตีเป็นตู้กลางแจ้ง
เออ
แล้วเราก็ไม่ต้องเวลาเราเล่นเล่นอยู่เราจะต้องวิ่งไปยกแบกตู้18นิ้วเพื่อเข้ามาเก็บไม่ต้อง
อืม
แต่เพียงแต่ว่าเราก็คลุมผ้าไว้สักหน่อยนึงเพื่อยืดอายุการใช้งานของเขา ใช่ไหม
นี่เป็นหนึ่งในไม่กี่ร้านที่บอกได้นะเพราะว่าปกติเวลาผมไม่เอ่ยร้านนะ
<laughs> การขายของเราเนี่ยเราบอกแล้วว่าสไตล์ MC เนี่ยเราจะพูดถึงข้อเท็จจริงเวลาลูกค้านำกลับไปใช้เนี่ยมันก็จะเกิดประโยชน์กับลูกค้า
อ๋อ อืม
ผลตอบรับกลับมามันก็จะต้องไม่กลับมาที่ร้าน
อืม
เพราะว่าเขาใช้แล้วเขาก็ใช้เลยหรือถ้ามีปัญหาจริงๆเขาก็แค่โทรมา
มันยากไหมพี่อย่างเช่นเขาบอกว่าไม้ไม้ตาภูเขาเงี้ยบอกใช้ไม้ตาภูเขาแต่จริงๆแล้วใช้ไม้อัดอย่างเงี้ยมันดูรู้ไหม
เขาจะพูดอะไรก็ได้แต่ว่าลูกค้าก็ คิดพิจารณาดูว่าราคาเนี่ยที่เขาให้ราคามาเนี่ยเอามันควรที่
เออ
จะใช่ไหม
เออฮะ
ใช่ไหมเราก็ไม่ต้องบอกอะไรมากมายเจ็บคอกันเปล่าๆ
เออเจ็บคอ
ใช่คอแห้งด้วย
เออฮะ
ก็คือเราก็คิดว่าราคาเนี่ยแล้วเราก็เทียบเอาว่า power ประกอบกับ power สำเร็จรูป
อืม
มันแตกต่างกันอยู่แล้ว
อืม
มันไม่มีใครที่มานั่งรับประกันตลอดอายุหรอก ใช่ไหม
อืมก็จริง
แค่นั้นเอง ราคาเนี่ยเป็นอันดับแรกเลยที่ลูกค้าจะม
อืม
องที่ราคาแต่คนขาย คือเราขายเครื่องเสียงคุณภาพแล้วคนขายก็ต้องมีคุณภาพด้วย
อืม
ถ้าคนขายไม่มีคุณภาพ มันก็จบกัน
ครับ
เพราะว่าเราทำด้วยใจรักการที่เราทำด้วยใจรักเนี่ยผลงานที่มันออกมาเนี่ยก็คือลูกค้าประทับใจชื่นชมแล้วก็ส่งให้กำลังใจคำพูดดีๆมา
อืม อืม แล้วทำไมบางร้านนะพี่กรุงแบบผมแบบไป test เนี่ยบางร้านก็เปิดสุดอย่างเงี้ยบางร้านเขาก็เปิดนิดเดียวอย่างเงี้ย มันแตกต่างกันไหม
Power สำเร็จรูปเนี่ยเร่งไปนิดเดียวเนี่ยความดังอ่ะมันดังออกมาแล้วแต่จะดังแล้วมันเพราะไหม
เออ อ๋อ
แต่ volume ประกอบเนี่ยเขาเร่งไปจนสุด เสียงจะไม่มีแตกไม่มีพร่า
อืมอ๋อนี่ใช่ไหม
Power สำเร็จรูปเร่งไปติ๊ดเดียวอ่ะเขาก็คนขายเขาเร่งติ๊ดเดียวพอคุณจะไปเร่งของเขาอีกปุ๊บเนี่ยเขาตีมือคุณหักเลยเขาไม่ให้คุณเร่งหรอก
อ่า เฮ้ย ผมโดนมาแล้ว
เพราะว่าเสียงมันแตกพร่าไปแล้ว
ผมโดนมาแล้วผมโดนมาแล้ว
นั่นน่ะสิเนี่ยคือข้อแตกต่างไง
เขาบอกว่าผมไม่รู้จักวัฒนธรรมการใช้ power
วัฒนธรรม
<laughs> โอ้โหแรงมาก
วัฒนธรรมการใช้มันไม่ใช่หรอกถ้าถึงว่าน้องทิพย์ไม่มาเนี่ย
ใช่
เราเองอ่ะตัวคนขายเนี่ยปกติตัวหนูเองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นคนมาปรับเครื่องเสียงแต่จะเป็นช่างมาปรับ
อืม อืม
power มาปรับเครื่องเสียง
แล้วสมมุติว่าเอาง่ายๆสมมุติว่าแบบถ้าไม่ใช่ผมเนี่ยอยู่ดีมาปรับเนี่ย
ได้ทำไมอ่ะไม่เห็นจะต้องมีไม่ตีหรอก
อ๋อไม่ตีมือแล้วนะ อ่ะได้มานะ
เออ
มาปรับเลยอยากปรับเลย
จะมาตีทำไมเราก็แค่มองเฉยๆว่าเออคุณปรับถูกไหมถ้าคุณปรับไม่ถูกเราก็แค่ชี้แนะ
อ๋อ อ๋อควรทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
แค่นั้นเองควรทำอย่างนี้อย่างนี้
อ๋อนี่มันก็เป็น
ถ้ามาที่นี่คือเราไม่ได้ตามใจลูกค้า
เออ
เราจะต้องถามถึงวัตถุประสงค์การใช้งาน
อืม
อย่างที่ทราบก็คือเราจะต้องซักถามรายละเอียด ถ้าคุณอยากจะบอกเราคุณถ่ายรูป
อืม
คุณจะต้องถามให้เราคือคุณจะต้องมีคำตอบมาแล้วถ้าเวลาโดนเราถามอ่ะ
อืม
คุณจะต้องมีคำตอบมามีรูปมาว่าเออเราใช้เครื่องเสียงแบบนี้มาอยู่ก่อนเดิม
ครับ
เออ
อ๋อมันเหมือนกับไอ้นี่ไงพี่กรุงนึกออกแล้วผมเคยไปซื้อ power มาตัวเล็กๆอ่ะตัวละ600-700มั้งเขาเปิดนิดเดียวอ่ะเขาเปิดนิดเดียวโอ้ดังดีดังดีลาเกินครึ่งแบบดังนะแต่ไม่รู้เรื่องละ
มันแตกมันพร่าไปแล้วใช่
อ๋ออย่างนี้ใช่ไหม อ๋อ
มันไม่ชัดไปแล้วอ่ะ
อืม แล้วก็
เนี่ยแหละคือความแตกต่าง
ปกติเนี่ยผมอ่ะก็จะไปร้านนู้นร้านเนี้ยมาเยอะ Power ก็จะก่อนผ่าน Power ก็ผ่าน Mix มั่งผ่าน EQ มั่งผ่านอะไรบ้างอย่างเงี้ย แล้วปรากฏว่ามันมีคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ของร้านพี่เนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยร้านเนี้ยใช้อะไรบ้าง
ไม่ใช้อะไรเลยคือเป็นร้านเครื่องเสียงที่เปิดเผยมากใช้แค่ pre cross สองทางใช้แค่ power pre cross ส่งผ่านมา power เพราะต้นเสียงมันดีอยู่แล้ว
อืม อืม
mix หรือว่า EQ อุปกรณ์ที่มันจะเข้ามาปรุงแต่งพวกนี้ก็คือมันก็จะต้องไปอีกระดับหนึ่งอาจจะเป็นผู้คนที่จะรับงานคนที่จะรับงานเนี่ยแสดงว่าเขาต้องผ่านพื้นฐานที่เขาฟังเป็นมาก่อนแล้วเขาถึงจะไปใช้
อืม
EQ
อืม
แต่ถามว่าพวกมือสมัครเล่นหรือเพิ่งหัดเล่นอย่างเงี้ยถามว่าคุณจะไปใช้อย่างนู้น อย่าเลยค่ะ ขอบอกเลย แล้ว mix ที่แถมกันเนี่ย คือไม่ได้แถมแบบดี ก็คือแบบมาถึงเราก็ต้องมาปวดหัวอีก เราปรับไม่เป็น
อืม
ถ้าคุณอยากจะปรับเป็น คุณถามคนขายเขาไปเลย ให้เขาชี้เฉพาะเจาะจงมาให้คุณเล่นให้เป็น
เฮ้ยแต่พักนี้ mix มันก็ใช้ง่ายมันก็สไลด์ขึ้นสไลด์ลง
ใช่ แล้วก็คิดดู เพราะว่าถ้ากลับใช้แค่ pre cross แค่ตัวเดียวเนี่ย เสียงก็ออกมาเพราะ
อ๋อ
เพราะแล้ว
อุ้ย mix มีตั้งหลายโอ้โห 99 เอฟเฟกต์
เพราะด้วย อันนี้ก็คุณสมบัติเทียบเท่ากับ mix ดีๆนี่เอง พูดง่ายๆ
อืม อุ้ย mix 99เอฟเฟกต์เลยนะไม่เอาเหรอ
ไม่เอาอ่ะ
หรือว่าก็ใช้อันเดียว
อย่าปวดหัว
อันสุดท้าย ไม่ต่อให้มันมี mix เยอะมีเขาเรียกอะไรนะมี เอฟเฟกต์เยอะมันก็ใช้อยู่อันเดียวอยู่แล้ว
อย่างเราอย่างเงี้ย เราฟังแค่เล่นในบ้าน เวลามีสังสรรค์จะออกมาหน้าบ้าน แล้วนั่นนะทีลูกค้าจะซื้อไปเนี่ยจะเล่นเปิดสัก
อืม
ทั้งทีเนี่ยจะเปิดสังสรรค์สักครั้งหนึ่งเนี่ยเดือนหนึ่งใช้สักครั้งหนึ่งเนี่ยถามว่าแล้วคุณย้อนกลับไปเนี่ยคุณจำได้ไหมว่าคุณใช้งานยังไงเครื่องเสียงเนี่ย
อืม อืม ถ้าเอาอีก
คุณก็จำไม่ได้
อันนี้ mix ยังไม่เท่าไหร่นะถ้าเป็น EQ เนี่ยนะโอ้
นั่นน่ะสิ EQ เนี่ยขอบอกเลยถ้าต่ำกว่า 10,000เนี่ยอย่าไปซื้อเลย
มือใหม่นี่ล่มเลย
อย่าคิดไปซื้อเลย
มือ มือใหม่มานี่ล่มเลยนะอ๋อ
เพราะว่าถ้า คนรับงานเนี่ยเขาจะรู้แล้วเขาก็จะฟังเป็นแล้วเขาก็สามารถที่จะไปอีกระดับหนึ่งได้
อืมสมมุติว่าตอนเนี้ยมัน30,000กว่า32,000กว่าหรือ32,000ผมไม่รู้ว่าจำไม่ได้ที่ลืม
ซื้อ EQ
มาบวก EQ อีกมาบวก mix อีกนี่ก็50,000ได้นะ
ใช่ใช่
ถึงไหม น่าจะใกล้เคียงนะ
ก็ถึง นะ
สรุปง่ายๆว่าจริงๆแล้วเนี่ย32,000เนี่ยบางคนเขาอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันแพงเพราะว่าเขาไปดูมาตรฐานจากจีนจากที่อื่นมา
ใช่
หมื่นกว่าบาทหมื่นกลางๆ12,000 20,000แต่ที่เนี้ย32,000เนี่ย ใช้อุปกรณ์แค่เนี้ย
แค่นี้
พอละ
ดังไพเราะ
นะฮะ ดังไพเราะนะฮะ
คุณจะเลือกเอาดังอย่างเดียวหรือดังอย่างไพเราะ
อืม จำสโลแกนไว้นะฮะดังไพเราะ
แล้วมันเหลืออีกคำ
ไม่เหลือแล้วครับไม่เหลือแล้ว
เหลือคำถามแรกที่เวลาเราถ่าย
ไม่
อ๋อเรา
แล้วก็นั่นแหละก็ผมถามไปแล้วว่าที่ผมไปดูที่อื่นน่ะเออว่าใช้เยอะแยะไปหมดอ่ะเออนะ
โอเคเราจบกันละ เราจบ เนี่ยก็คือประสบการณ์ที่ผ่านมาที่ลูกค้ามาแล้วก็ถามกัน
อ๋อครับ
อย่างเยอะเลย
ครับ
ก็คือยังไม่เข้าใจ
อืม
เครื่องเสียงคุณภาพ กับเครื่องเสียงทั่วไป
ครับ ผลสุดท้ายนี้ก็ฝากร้าน MC ไว้ด้วยนะฮะ ก็
มาก็คือลูกค้ามานะคะขออีกนิดนึงคือลูกค้ามาร้านนะคะตลาดสนามหลวง2อยู่ในกทม ถ้าลูกค้าต่างจังหวัดจะเดินทางมาคือถ้ามาวันธรรมดาสะดวกที่สุดแต่ถ้ามาเสาร์กับอาทิตย์เนี่ย
อืม
รถติดอย่างมหันต์เลย
มาธรรมดาวันธรรมดา
คือจริงๆแล้วอะที่จอดรถอะ มีจอดได้เป็นพันคันแต่ด้วยเนื่องด้วยสาเหตุที่รถติดยันกันเนี่ย มันเลยกลายเป็นแบบว่าทุกคนมุ่งเน้นที่จะมากันที่นี่แล้วก็ บางครั้งมันติดขัดกันในเรื่อง ตรวจ ตรวจวัดตรวจวัด
อ่า เขาเรียกจุดคัดกรอง
จุดคัดกรองมันก็เลยอาจจะช้า
ครับ
ลูกค้าจะหงุดหงิดด้วย แต่ถ้าอยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็มามอไซค์
ครับ
จะสะดวกสุด แต่มาวันธรรมดาดีที่สุด
ก็ที่เยอะที่โล่งสบาย
ใช่ อย่างเมื่อวานเนี้ยฝนจะตกละโห ไม่ไหวอ่ะก็ รู้แล้วว่าลูกค้าก็ อยากจะกลับบ้านกันแล้ว
อืม
เราก็เก็บของเราดีกว่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยตู้ที่ร้านเนี่ยเราไม่ค่อยซีเรียสหรอกเพราะมันเป็นไม้อัด มันไม่ใช่เป็นไม้ชานอ้อย
อืม
ถ้าเป็นไม้ชานอ้อยอ่ะเราคงต้องรีบหนี
ครับ
น้ำแล้วล่ะ
อืม
มันเป็นไม้อัด
นะฮะ
อืม
ก็ผลสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจสำหรับผม <laughs> ที่จะ มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดคุณไม่กด คุณก็จะไม่รู้ว่าของดีอยู่ตรงไหนนะฮะ
ช่องลองเที่ยวดู
ครับผม ก็เดี๋ยววันนี้ผมคลิปลองเที่ยวดูกับพี่กุ้งลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ